วันนี้เราจะมาพูดถึงการโฟกัส โฟกัสคือหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะทำอะไรสักอย่าง ไม่ต้องพูดถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เลย แม้แต่เป้าหมายเล็กๆก็ต้องใช้การโฟกัส แล้วโฟกัสคืออะไรล่ะ เราจะทำมันได้ยังไง ไปดูกัน โฟกัสคือความตั้งใจนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆคือการที่คุณจดจ่อกับการทำอะไรสักอย่างหนึ่งมากๆ ผมขอยกตัวอย่างเป็นการอ่านหนังสือนะครับ การที่เราอ่านหนังสือมันก็แค่การที่เราอ่านตัวอักษรผ่านไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่หากเรามีโฟกัสกับมัน และมี inner กับมันสักหน่อย เราจะโฟกัสว่ามันไม่ใช่แค่ตัวอักษร มันคืออารมณ์ คือความคิด ประสบการณ์ ทัศนคติ ที่ผู้เขียนได้ใส่เอาไว้ในตัวอักษรเหล่านั้น ดังนั้นการที่เราโฟกัสกับการอ่านหนังสือ ไม่ใช่แค่การอ่านตัวอักษรผ่านไปและจำว่า มันเขียนว่าอะไร แต่เราต้องสื่อถึงความรู้สึกที่ผู้เขียนใส่เอาไปในตัวอักษรนะครับ นี่คือการโฟกัสอย่างง่ายนะครับ และซึ่งการโฟกัสในชีวิตประจำวันนั้น ยากเพราะว่าในหนึ่งวันนั้นมีเรื่องเกิดขึ้นมากมาย ดังนั้นคุณต้องเลือกโฟกัสให้ถูกนะครับ ว่าคุณจะโฟกัสกับเรื่องอะไร ดังนั้น ตอนนี้โฟกัสกับการดูคลิปผม และการโฟกัสที่ดีนะครับ ต้องผ่านหลักการนี้ อาจจะไม่ต้องเป๊ะๆก็ได้นะครับ อาจจะแบบผ่านๆก็ได้ แต่ว่า มันจะเป็นไปตามหลักการนี้ครับ การที่เราจะโฟกัสกับอะไรอย่างหนึ่ง อย่างแรกคือ เราต้องหาก่อนว่าเราอยากโฟกัสกับอะไร ลองโฟกัสกับมัน ลองจริงจังกับมัน ทำมันทุกๆวันนะครับ ทำจนกว่ามันจะกลายเป็นกิจวัตรประจำวันของคุณ ที่คุณต้องทำทุกวันโดยที่ขาดไม่ได้ ทำให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณ ทำเป็นว่าชีวิตคุณขาดสิ่งสิ่งนี้ไม่ได้เลย ถ้าวันไหนคุณไม่ได้ทำ คุณนอนไม่หลับประมาณนั้นเลยครับ ต่อไปทำให้มันเป็นตัวตนของคุณครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนมาเจอคุณ เขาจะนึกถึงก่อนเลยว่าคุณจะต้องทำเรื่องนี้มาแล้ว หรือคุณกำลังจะไปทำเรื่องนี้แน่นอน ทำให้มันกลายเป็นนิสัยครับ นิสัยคือส่วนหนึ่งของตัวเรานะครับ เป็นสิ่งที่เราทำไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทั้งดีและแย่ครับ อยู่ที่ว่ามันเป็นกับเรื่องอะไร และต่อไปครับกลายเป็นวินัย วินัยคือสิ่งที่เราทำตลอดโดยไม่มีการบ่น เพราะว่ามันคือตัวเราเลยครับ วินัยคือการที่มันกลายเป็นตัวเราแบบ 100% เราคือสิ่งสิ่งนั้นเลยครับ และนี่คือการโฟกัสที่ดี คุณมีโฟกัสหรือยังอะ ถ้ายังไม่มีแล้วก็ ไปหาทำซะ